ฟังก์ชันมันก็เยอะกว่าตัวเก่านะ
เยอะเยอะเยอะกว่าตัวเก่า ตัวนี้เป็นโบไฟฟ้าแล้ว
อ่า
โบไฟฟ้าแล้วใช้มอเตอร์คุมแล้วของพี่ยังเป็นโบ
ใช้มอเตอร์คุม ท็อป
VG ปกติธรรมดาครับ
VG อ่ะ VGS
ได้ช่วงล่างนุ่มเครื่องแรงขึ้น
ได้
แรงขึ้นช่วงล่างนุ่มเนี่ย
อ๋อ
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าก็มีฝาท่อ
อืม ซับแรงดีนะ
ซับดีนะไม่โครมครามภาพในน้ำเป็นเรือบนบกเป็น
ต้องเป็นไททันมิตซูบิชิ
มิตซู เป็นไททันโอเคครับขอเรียนถามพี่ทำอาชีพอะไรยังไงนะครับ
ผมทำเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับเรือนะครับขายเรือเจ็ตสกีแล้วก็สปีดโบ๊ทเรือประมง
อ๋อ สปีดโบ๊ทอ๋อโอเคโอเค
เรืออลูมิเนียมแล้วก็ขายเกี่ยวกับพวกอะไหล่อะไรเงี้ยครับ
อ่าครับครับครับ
ก็มีความรู้สึกว่าใช้มิตซูมาก็โอเคมิตซูดีตลอดครับก็ขับสนุกดีนะ
อืมครับ ครับ
ครับไปได้
นี่ blind spot เนาะเผื่อ ก็มีปลายปีครับเป็น 204 204ม้า
ใช่ปลายปี ไม่ได้ โอเค
โอเคครับ
อืม
นี่ พอเซนเซอร์มันทำงานกล้องมันติดเอง
<laughs> เข้าท่า
ครับ ผมให้พี่ดูกล้องชัดมาก ดูกล้อง ชัด
ชัดดิอืม
มาก นะครับ ตัวนี้ปัดมีปัด auto เดี๋ยวตั้งปัด auto ให้ ครับตัวนี้
อืม
ครับประมาณนี้
แล้วพาไปวนดู
เดี๋ยวเรา test กลับตรงนี้นะพี่
ครับ
ใต้สะพานตรงนี้ก่อน
อ่ะได้
เลยไปตรงนู้นมันจะติดตรงเวสเกต
อืม
ครับเนี่ยอยู่ตรงที่รถลงซ้าย ลื่นไหมลื่นรู้สึกลื่นไหมเครื่อง
ก็ลื่นครับ
ลื่นนะ
อืม ลื่นดี ฟังก์ชันมันก็เยอะกว่าตัวเก่านะ
เยอะเยอะเยอะกว่าตัวเก่า เครื่อง ก็สูสีกับตัวเดิมนะของเดิมพี่ขับ181
อืม ใช่ครับ
ตัวนี้184เพิ่มมานิดนึงแต่ว่า เทอร์โบ boost ติดเร็วกว่า
อืม
ตัวนี้เป็นโบไฟฟ้าแล้ว
อ่า
โบไฟฟ้าแล้วใช้มอเตอร์คุมแล้วของพี่ยังเป็นโบ
ใช้มอเตอร์คุม ท็อป
VG ปกติธรรมดาครับ
VG อ่ะ VGS อืม
ตัวนี้ torque จะมาต่อเนื่องกว่ามาเร็วกว่า boost ติดเร็วแล้วก็ได้นานกว่า ครับ เดี๋ยวเราตรงไป อยู่แยกท่าอิฐ
ใช่
ครับ ลองคอสะพานช่วงล่าง
อืม
นิ่มกว่าเดิมเดี๋ยวดูนะโดดแบบ
อ่าโอเค
เห็นไหมไม่โคมคามไม่โคมคามไม่โคมคาม
หนึบหนึบกว่าหนึบกว่าหนึบกว่า ไม่คมคลา
ตัวนี้แหนบแค่3แผ่น มันจะนุ่มแต่ว่าแหนบที่เป็นรถนั่งจะแค่2แผ่นบนแล้วก็แผ่นที่3ก็จะเป็นแหนบบรรทุก
อ๋อ ถ้าบรรทุกมันก็จะเป็นอีกแบบเนี้ย
แบบแผ่นที่3ถึงจะทำงานครับ แหนบ3แผ่นแต่บรรทุกได้เท่าเดิมนะเพราะว่าเขาเรียกอะไร
อือฮึ
แหนบเขาจะเหล็กมันจะ ไม่เหมือนอันเก่าอ่ะ
อืม อือฮึ
มันจะรับน้ำหนักได้เยอะกว่า
ใช่
ครับ
ครับ ระบบมันดีกว่าไงมัน
แอร์แยกนะนี่ของผม 20ของพี่ 22มีพัดลม
อืม อืมอืม
นะถ้าขึ้นมาร้อนๆกดนี่เลย max เลยคู max เลยเนี่ยออกแรงเต็มที่เลยแล้วค่อยมาเบาแต่ตอนนี้จะหนาว
แม็กนะ
ครับ ติดเร็ววะ
เร็วเร็ว ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ
ครับ ถึงบอกว่าม้าสูสีกับของเดิมอ่ะดู
อืม
ว่ามันไม่เยอะแต่ว่ามันบูทเร็ว บูทมาเร็วกว่า
มาเร็วกว่า
ครับ
ครับ เวลาเทคออกมันนั่นกว่ากันละ
ใช่ ตามคันเร่งหน่อย ตามคันเร่งหน่อย พวงมาลัยใช้ได้นะ
ได้
เดี๋ยวอยู่เลนนี้แล้วก็
ครับ
แยกท่าอีกครับ
ครับ
ตัวนี้ change เกียร์ได้มี blind spot ซ้ายขวา
ได้เลยนะ
ใช่โยกโยกโยกมาโยกมาทางนี้ ครับเป็นเกียร์ธรรมดานะอันนี้เราเกียร์4ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ดันขึ้น
อืม
ก็เป็น5เป็น 6ทั้งหมด6เกียร์
อืม
change ขึ้น change ลงเป็นเกียร์ธรรมดาได้ครับ ตบกลับก็เป็นออโต้เหมือนเดิม
อ่า
ตบเป็นออโต้เหมือนเดิมตอนนี้เป็นออโต้ เดี๋ยวเราอยู่ไฟแดงข้างหน้า
ครับ
เตือนด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวนะ
มันเตือนก็คือเอาง่ายๆถ้าเราไม่เอาเบรกมือลงอ่ะมันเตือนเลยร้องเลย ครับ ตั้ง เร็วสุด
ครับอาจารย์ ฮัลโหล ครับครับ เดี๋ยวโทรกลับอาจารย์เดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึงเดี๋ยวผมเทสรถให้เขาแป๊บนึง อาจารย์ทำเรือแล้วไงเนี่ย
เล่นเรือด้วยพี่
ผมขายเรือ
เรืออะไรครับ
ขายเรือสปีดโบ๊ทขายเจ็ตสกีขายอะไร
อ๋อ
ผมไม่ใช่อาชีพขายรถมันก็นั่นแหละขายรถอีกแบบ
ครับ
ก็ขับสนุกดีนะ
ครับ
ครับไปได้ ของใหม่ดีหมดอ่ะ
<laughs> ได้ช่วงล่างนุ่มเครื่องแรงขึ้น
ใช่
แรงขึ้นช่วงล่างนุ่มครับ
เสียตังค์ดีหมด
เสียตังค์ดีหมด เดี๋ยวเราอยู่เลนนี้ครับจะให้ลองดูมันมีฝาท่ออยู่
นะ
เนี่ย
อ๋อ
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าก็มีฝาท่อ
อืม รับแรงดีอะ
ซับดีนะไม่โครมคราม
เพื่อนผมบอกมาแล้วเพื่อนผมไอเคนที่ว่าเขาอยู่กับพี่เธอกับไอทีมมิตซูอะไรนะเดี๋ยวเพราะว่าไอญี่ปุ่นมันจะเอาเครื่องตัวที่แรงนะเดี๋ยวจะมาใส่ตัวนี้แล้วก็วิ่งโปรโมทอีกที
ครับ ครับ
ก็เหมือนไอตัวที่ทำตัวที่แล้วอะ
ใช่
เครื่องเคทั้งตัวเลยพอนั้นมามันก็เอากลับ
ครับ ครับ
อืม
ก็ปีปลายปีครับเป็น 204 204 ม้า
ใช่ปลายปี สาเธอก็เป็นผู้จัดการอยู่
ครับ
ลูกคุณหญิงชดช้อย
ครับ
โสพลพานิช
นี่มี blind spot นะเผื่อ หน้ารถแท็กซี่ครับ
อืมไม่ได้ โอเค ปึ๊บ
เดี๋ยวขนานหน้านี่เลยครับหน้าบันไดเลยขนานเลย
อ่ะ
โอเคครับ
อืม
นี่ พอเซ็นเซอร์มันทำงานกล้องมันติดเอง
เออ เข้าท่า
ครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับพี่หลังทดลองขับเจ้าคันนี้ไททันใหม่
ก็ รู้สึกดีครับเพราะว่ามันจะขับแล้วเป็นการตอบสนองที่แบบว่า
ครับ
โอเคตอบสนองกับคันเร่งแล้วก็หลายๆอย่างกับ
อัตราเร่งเทียบกับคันเก่า
คันนี้ดีกว่าครับดีมากดีมากแล้วก็ช่วงล่างระบบช่วงล่างระบบเครื่องยนต์อะไรเงี้ยเกียร์ก็ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้น ดีขึ้นครับ อ๋อครับครับ ครับครับได้
ครับ
อันนี้ เดี๋ยวนะ พี่แต่งประมาณอย่างนี้ พี่ขอเรียนถามพี่ทำอาชีพอะไรยังไงนะครับ
ผมทำเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับเรือนะครับขายเรือเจ็ตสกีแล้วก็สปีดโบ๊ทเรือประมง
อ๋อ สปีดโบ๊ทอ๋อโอเคโอเค
เรืออลูมิเนียมแล้วก็ขายเกี่ยวกับพวกอะไหล่อะไรเงี้ยครับ
ครับครับครับ
ก็มีความรู้สึกว่าใช้มิตซูมาก็โอเคมิตซูดีตลอดครับ
อืมครับ
อันนี้เป็นคันที่อะไรแล้วคะ
คันนี้คันที่สามแล้ว
คันที่สามต่อไปก็คันนี้คันที่สี่
<laughs> คันที่สี่
ก็
ใช่
มิตซูตลอด
ใช่ครับเราก็ครอบครัวเดียวกันมิตซูบิชิ
ครับครับได้ ชีวิตจริงขายเรือ
ใช่ครับ
ภาพในน้ำเป็นเรือบนบกเป็น
ต้องเป็นไททันมิตซูบิชิ
มิตซู เป็นไททันโอเคครับ
ครับ
ได้เดี๋ยวขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสได้เดี๋ยวรถมา ก็พาพี่มาลองอีกทีนะครับในตัว 4 Wheel ตัวนี้
ได้ครับได้ครับได้ครับยินดีให้ความร่วมมือครับ
ได้ครับครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ